Over drive ในตัวหรือว่ามีเสียงแตกในตัวนั่นเอง หน้าตาเหมือนในเนี่ยวิทยุทรานซิสเตอร์ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเหมือนจริงไหม กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผมรวมถึงมิตรรักแฟนเพลงที่อยู่ตามต่างจังหวัดด้วย <laughs> มาเป็น <laughs> รายการวิทยุชุมชนเลยใช่ไหม <laughs> ลองให้รู้ by น้าปู EP นี้ EP ที่ข้างหน้าวะ16 แล้วเย่ <laughs> เดินทางกันมายาวนานนะครับกับรายการที่พูดถึงการรีวิวสิ่งของคือหลักๆเนี่ยน้าปูก็จะรีวิวกีตาร์ราคาประหยัดต่างๆ ที่เพื่อนๆทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงได้โดยง่าย แน่นอนล่ะหลายๆ คนมีกีตาร์แล้วมันก็จะต้องมีอย่างอื่นประกอบด้วย ซึ่งใน EP ที่แล้ว EP ที่ 15น้าปูก็ได้รีวิว mini amp ตัวหนึ่งไป เป็นแอมป์กีตาร์ตัวเล็กๆเล็กมาก ราคา 399 บาท ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าถูกแล้วนะหาได้ถูกมากๆใน Lazada แล้วก็มีเพื่อนๆ อยากให้น้าปูเอามารีวิวเพิ่มอีกจะได้มีตัวเลือกเพิ่มขึ้น แน่นอนครับน้าปูก็ไปถลายหาใน Lazada อีกครั้งหนึ่ง พยายามเลือกที่ราคามันไม่สูงเพื่อที่จะมาบอกเพื่อนๆว่าเฮ้ย ราคามันแค่นี้มันใช้ได้จริงหรือวะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยสงสัยมากมันใช้ได้จริงเหรอวะน้าปูขออาสาเป็นด่านหน้าฮะทดสอบให้ดูวันนี้ได้มาอีกหนึ่งตัวราคาแค่ฟังนะ290 บาท เฮ้ย จริงดิเฮ้ยแล้วมันใช้ได้จริงเหรอเฮ้ยแล้วมันแบบว่ามันโอเคเหรอวะเดี๋ยวมาลองกันนี่เลยกล่องพัสดุเพิ่งเดินทางมายังไม่ได้แกะนะครับไม่ได้สปอนเซอร์ไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนี่คือมาสดๆเลยมาคราวนี้เหมือนเดิมนะ <laughs> เขาแคกมาเหมือนเดิมคือลักษณะจะเป็นกล่องเล็กๆแล้วใส่มาในกล่องใหญ่แล้วก็ไม่ได้มีอะไรแบบว่าซับอยู่ข้างในเลยเขย่าทีนึง มาดูกันว่าเปิดมาแล้วมันใช้ได้ดีกว่าอ้าวคัตเตอร์มาทีมงานเฮ้ยคัตเตอร์ อะไรนะมึงทำคนเดียวไม่มีทีมงานอ๋อได้ขอเอื้อมไปหยิบคัตเตอร์แป๊บนึง โอ้ย เนี่ย นี่เลยครับผม เฮ้ยหน้าตาดูดีหน้าตาดูดีเฮ้ยคือมียี่ห้อชัดเจนฮะเขียนว่า small guitar amplifier ยี่ห้อ Joyo คือบอกไว้ก่อนว่าที่ เอาตัวเนี้ยเพราะว่าอย่างแรกเลยเขาบอกว่ามันสามารถที่จะว่าต่อ MP3 ได้ต่อหูฟังได้นะครับแล้วก็ มี Over drive ในตัวหรือว่ามีเสียงแตกในตัวนั่นเอง หน้าตาเหมือนในเนี่ยวิทยุทรานซิสเตอร์ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเหมือนจริงไหมอ่ะแกะรอบที่2อ่ะไม่มีสกอตเทปใดๆแปะปึ๊บ ปึ๊บโอเค ข้างในมี bubble ห่อมาอีกชั้นหนึ่งดึงมันออกมา มีคู่มือด้วยซึ่งเป็นคู่มือที่เราอ่านกันเป็นประจำ <laughs> เปิดออกมาแล้วก็ภาษาอังกฤษไม่อ่าน <laughs> ตกภาษาอังกฤษโอเคแกะออกมาครับผมหน้าตาเป็นอย่างนี้ JA-02 นะครับมี ปุ่มปรับ 3 ปุ่มก็คือ Volume Tone แล้วก็ On Off ก็คือเปิดปิดแล้วก็บิดสุดจะเป็น Over drive ด้านข้างมี Input ก็คือ Input ที่เรา เสียบไอเนี่ยเขาเรียกอะไรนะเสียบ กีตาร์ <laughs> เสียบกีตาร์ได้แล้วก็ด้านบนมี ช่องเป็นแจ็ค 3.5 เสียบ MP3 ได้ หมายความว่าไงหมายความว่าเราเปิด MP3 จากเครื่องแล้วก็ใช้สายออกเสียบต่อแล้วก็มีรูหูฟังซึ่งเป็นแจ็ค 3.5 นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูโดยรวมกันเขามีอะไรแถมมาไหมในนี้ ไม่มีอะไรแถม ไม่มีอะไรแถมไม่มีถ่านแถมเมื่อแกะมาเผื่อเขาอ๋อนี่เขาใส่ถ่านมาให้เขาใส่ถ่านมาให้ข้างใน ใส่ถ่านเข้าไป บวกเข้าหาบวกลบเข้าหาลบปึ้ง นี่ด้านหลังมีไอ้นี่ด้วยเหมือนตัว EP ที่แล้วอ่ะมีตัวที่แบบว่าสามารถนี่ทำให้ดูวันเอ้าชิหมายลืมใส่เข็มขัดอีกแล้วนี่เหน็บเอวได้เหน็บเอวได้เอ้ยเท่เท่เท่ยืนเล่นกีตาร์ไงเปิดหมวกแล้วเหน็บเอวไปด้วย <laughs> โอเคครับผมเปิดมาเรียบร้อยเดี๋ยวเราเปิดสวิตช์ดูว่าติดไหม ไฟสว่างสีแดงติดนะครับ โอเคละ ไป และแล้วก็เข้ามาสู่ในช่วงเวลาที่ทุกคนลอยคอรอคอย หลังจากที่ EP ที่แล้วออกไปเนี่ยมีเพื่อนๆถามกันมามากว่าแล้วปูใช้กีตาร์ไฟฟ้าของอะไรคือบอกตรงๆนะว่าไม่เคยสังเกตว่ามันเป็นยี่ห้ออะไรคือตัวนี้ซื้อมาเกือบ10 ปีแล้วดูให้ Passion Telecaster Begin คือเป็นกีตาร์ราคาไม่แพงครับประมาณ1,000 กว่าบาทถามว่าคุณภาพมันโอเคไหมก็ดีดมีเสียงอะ <laughs> คือสามารถฝึกหัดได้สามารถเล่นได้อะไรประมาณนั้นเรามาลองดูพระเอกของเราดีกว่านี่เดี๋ยวเสียบสายแจ็คก่อน เสียบเลยจะได้รู้ในข้างว่าตัวนี้ไหวไหมเปิดเสียงก่อนเปิดเสียงเปิดสวิตช์ก่อน ฟ้าบเข้าให้ เฮ้ย เร่ง volume เร่ง volume เอาวางไว้ข้างหลังวางไว้ข้างหลัง วางไว้ข้างหลัง ทีหลังเตรียมโต๊ะสักตัวมาวางนะเขาจะได้เห็น เอาปรับโทนหน่อยปรับโทนหน่อย เท่าที่น้าปูฟังตอนนี้นะน้าปูว่ามัน ยังไงดีอะเดี๋ยวหาคำจำกัดความดีๆให้ฟังก่อนนะเดี๋ยวเล่นเปิดโหมด Over drive หน่อยแล้วกันปึ๊บดูซิว่ามันเป็นไง เอามาเหน็บไว้ตรงนี้เอามาเหน็บไว้ตรงนี้ เหมือนอะไรสักอย่าง กำลังไอ้นี่อยู่ที่ไม่ได้พูดอะไรนี่คือกำลังมีความรู้สึกตัวนี้ราคา290 บาทอ่ะพูดถึงข้อดีของเขาก่อนข้อดีของตัวนี้ก็คือเปิดสุดในโหมด Over drive เสียงยังไม่แตก ในโหมด Clean เสียงโอเค เสียงไม่แตกในขณะที่ตัวที่แล้วตัวละ399ถ้าเปิดโหมด clean โหมดเสียงแตกแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเสียงจะออกแบบว่า ทุ้มอ่ะ มีความทุ้มกว่าตัวไอ้ผมนี่มันก็ตกจังเลยเว้ย <laughs> ก็เสยจังมีความทุ้มกว่าตัวที่แล้วด้วยอาจจะด้วยวัสดุของมันเนาะที่มันมีขนาดที่ เล็กกว่าแล้วก็เป็น พลาสติก คือเป็นพลาสติกอ่อนๆอ่ะไม่ใช่พลาสติกแข็งอ่ะพลาสติกในที่นี้เนี่ยมันจะเหมือนพวกวิทยุโอ้โหจะเกิดทันกันนะวะถ้าเปรียบเทียบกับวิทยุทรานซิสเตอร์หรือว่า ไอ้ซาวเบลสมัยก่อนอ่ะคือมันจะไม่ได้แบบว่า แข็งเหมือนไอ้ตัวที่แล้วที่น้าปูมารีวิวอ่ะคนที่ยังไม่เคยดูย้อนกลับไปดูนะครับเปรียบเทียบกันให้เห็นภาพตรงนี้ซึ่ง ถามว่าคุณภาพของเสียงตัวนี้จะมีความ เบากว่าซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียคือคนที่อยากจะได้อะไรที่แรงๆอาจจะไม่สะใจแต่ข้อดีของมันก็คือว่าเฮ้ยมันละมุนหูกว่าว่ะมันละมุนหูกว่าในขณะที่มันถูกกว่าแต่ว่ามันละมุนหูกว่าเว้ยไอตัวนั้นอ่ะ399แต่ว่ามันจะกระด้างกระด้างกว่าแล้วเฮ้ยแต่ไอสิ่งที่น้าปูชอบนะ โหมด Over drive อ่ะโหมด Over drive อ่ะฟังโหมด Over drive นะ มีคนบอกว่าให้ทำเพลงลมเพลงซวยเป็นแบบร็อก ลองเล่นดูอีกครั้งหนึ่งลมลมจะพัดมาทำไมเธอเจ้าไม่ได้พัดพาหัวใจของคนที่ข้ารักมาคืนด้วยเย้ เดี๋ยวลองเล่นกับกีตาร์โปร่งไฟฟ้าธรรมดาดูน้าปูว่าเสียงแบบนี้มันน่าจะโอเคกับกีตาร์โปร่งธรรมดาลองดู เดี๋ยวไปหยิบกีตาร์โปร่งธรรมดากัน ฮึบคัดก่อนไปหยิบกีตาร์กัน ขออนุญาตใช้บริการ Paramount E20 เอ้ยใช่ ED20EN อีกครั้งหนึ่งลองดูนะ ถ้าผมรู้สึกว่าลักษณะของเสียงเจ้าตัวเนี้ยเจ้าอะไรนะ Joyo JA-02 เนี่ยเฮ้ยถ้าเล่นกับโปร่งธรรมดาเนี่ยมันน่าจะโอเคนะ คือมันไม่โหวกเวกโวยวายอ่ะลองดูลองฟังเสียงดู เมื่อกี้เปิด Over drive ไว้ <laughs> เปิดเป็นโหมดธรรมดาเอาวางที่ตักวางที่ตักโอ้สัญญาว่าคราวหน้าจะหาโต๊ะกลางสักตัวมาวางวันนี้ลืม วางไว้ตรงนี้วางไว้ข้างหลังฟังเสียงดู ลมเอ่ยลมจะพัดมาทำไม ถ้าเจ้าไม่ได้พัดพาหัวใจของคนที่ข้ารักมาคืนด้วย ข้ายอมทนร้อนถ้าต้องเดียวดายนะลมแห่งสวยพัดกลับไปเลยถ้าเจ้าไม่ช่วยพาคนรักมาคืนฉัน เฮ้ยเดี๋ยวจะหาว่าบูลลี่ตัวเก่าเดี๋ยวเอาไอตัว EP ที่แล้วอ่ะมาเปรียบเทียบให้ดูว่าตัวเนี้ยเจ๋งกว่าวะถูกกว่าและเจ๋งกว่าด้วยเดี๋ยวไปหยิบแป๊บนึงเปรียบเทียบให้เห็นกันจัดๆเลย อ่ะเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ฟังกันเห็นอันนี้คือตัวเก่าตัวจาก EP 15แล้วอันนี้คือตัวล่าสุดที่เพิ่งซื้อมา Joyo JA-02 ฟังเสียงนะ อันนี้คือ Joyo รักแล้วจะไม่ลงหลอกฉันจำได้แม่นเพราะเขานั้นบอกจากของมันไม่กลับกลอกคือคำที่เขากระซิบบอกฉันอ่ะคราวนี้ลองเปลี่ยนมาเป็นเจ้าตัวนี้เจ้า PG5 TS PG5 ลองดู อ่ะเดี๋ยวจะหาว่าบูลลี่ ปึ๊บเปิด อ่ะเอาเสียงกลางๆพอเพราะว่าตัวเนี้ย มันจะออกแหลมๆหน่อย ปรับโทน เกิดอะไรขึ้น จำตัวนี้ได้ปะ คราวที่แล้วที่เล่นมันจะออกแหลมแหลม แป้นแป้นน่ะ <laughs> นึกออกปะเฮ้ยแต่ทำไมวันนี้เสียงมันโอเคขึ้นวะหรือว่ามันกลัวตัวนี้วะหรือว่ามันกลัวกันวะเฮ้ยจริงๆนะปูพูดจริงๆไม่ได้นั่นนะคือตอนแรกที่เอามาเทียบกันเนี่ยตั้งใจจะให้ฟังว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยเสียงมันจะออกแหลมแหลมแป้นแป้นกว่าซึ่งไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มเติมนะคือปรับเหมือนเดิมจากคราวที่แล้วอ่ะเป๊ะๆเลย เฮ้ย หรือว่าลำโพงมันได้รับการเบิร์นแล้วเอ้ยอันนี้เรื่องจริงนะเพราะว่าพวกเครื่องเสียงหรือว่าพวกหูฟังพวกลำโพงอะไรพวกนี้บางทีซื้อมาครั้งแรกแล้วแกะกล่องเลยเนี่ย เสียงมันจะยังไม่เข้าที่เข้าทางพวกดอกลำโพงอะไรพวกนี้มันยังไม่เข้าที่เข้าทาง ช่วงเวลาวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยน้าปูก็ใช้ตัวเนี้ยเล่นเล่นคือเล่นทั้งวันนะพูดง่ายๆเพราะว่า ใช้กีตาร์ไฟฟ้าเล่นไม่ได้เอากีตาร์โปร่งเสียบเลยวันนี้ลองเอามาเสียบเพื่อที่จะให้เปรียบเทียบให้ฟังดูปรากฏว่าเฮ้ยรู้สึกว่าเสียงมันละมุนหูขึ้นอ่ะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ โอเค ตอนแรกตั้งใจจะรีวิวตัวนี้แต่ พอเอาตัวนี้มาเสียบเอาชิบหายดีว่ะดี เอาแบบนี้มันเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าตั้งใจจะมารีวิวตัวไอ้ Joyo ตัวนี้แล้วกลายเป็นว่าไปบูลลี่มันเพราะว่าไอ้ตัวเก่าดันมีความรู้สึกว่าเฉือนชนะไปนิดๆนะครับ โอเคมันจะเฉือนชนะมันก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่าไอ้เจ้าตัวเก่าตัวนี้มันราคาแพงกว่ามัน200เท่าไหร่นะ399 บาทเจ้าตัวนี้ก็คือ400อ่ะพูดง่ายๆส่วนเจ้าตัวนี้มันแค่290 บาทถูกกว่ากัน100ถามว่ามันดีไหม ทำไปทำมากลายเป็นบูลลี่ตัวใหม่ซะงั้น ถามว่ามันดีไหมเฮ้ย ความนุ่มนวลฮะ น้าปูว่าโอเค ตัวเนี้ยเหมาะเล่นกับกีตาร์โปร่งกีตาร์โปร่งไฟฟ้าแล้วก็ปุ่มปรับโทนอะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะปรับแล้วดูดี มีผลมากกว่าเจ้าตัวที่แล้วแต่เจ้าตัวเนี้ยน้าปูว่าพอเล่นเล่นไปสักพักอะพอ burn ไปสักพักนะเฮ้ย เขาเจ๋งว่ะ <laughs> 290 บาทอะ แล้วปูว่าคุ้มนะ คุ้มนะสำหรับคนที่อยากที่จะมีแอมสักตัวไปเล่นเปิดหมวกหรือว่าไปเล่นซ้อมคนเดียวเงียบๆเนี่ยเพราะตัวเนี้ยเสียบหูฟังได้ด้วยโดยคุณภาพโดยรวมเนี่ย เฮ้ยซื้อได้ฮะ290เอาเลือกเอาแล้วกันเลือกเอาแล้วกันระหว่าง399ตัวนี้กับตัวนี้290อันนี้รูปทรงจะเป็นอะไรที่แบบว่าดูทะมัดทะแมงดูพกพาแล้วก็เหมือนลำโพงบลูทูธอะไรมากกว่าแต่เจ้าตัวนี้จะเป็นทรงแบบว่าง่ายๆทื่อๆเหลี่ยมๆอะไรแบบนี้ไม่บอกว่าตัวไหนดีกว่ากันแล้วกันนะครับ น้าปูเชื่อว่าเพื่อนๆมีคำตอบในใจอยู่แล้วสำหรับใครที่อยากจะซื้อนะครับใครที่อยากจะไปหาซื้อตามนะครับ search ได้เลยฮะ Joyo JA-02 หน้าตาแบบนี้ราคาตอนที่น้าปูกดซื้อเนี่ยมันก็จะอยู่ที่290ซึ่ง บอกตรงๆว่าราคามันก็อาจจะผกผันเป็น300อะไรประมาณนั้นก็แล้วแต่ร้านแล้วแต่โปรโมชั่นแต่ว่าถ้าเกินถ้าให้ วิเคราะห์นะถ้าให้แบบว่าประมาณการนะเอาเป็นว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ หลังจากรีวิวนี้ออกไปนะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันขึ้นราคาไปสัก 400-500 เนี่ยก็อย่าไปซื้อเพราะว่าดูแล้วเนี่ยคุณภาพของมันเนี่ยในราคาประมาณไม่เกิน300ไม่เกิน400อ่ะกำลังโอเคกำลังหาซื้อได้นะปูว่าคุ้มครับผมอันนี้ตัดสินใจกันเอาเองนะปูไม่ได้สปอนเซอร์ไม่ได้อะไรเพียงแต่บอกว่า ตัวไหนที่เรา เอามาทดลองแล้วมันโอเคอ่ะมันใช้ได้ เราก็แนะนำเนี่ยฮะเล่นกับโปร่งธรรมดาเงี้ย เล่นกับโปร่งธรรมดาเนี่ย เสียงโอเคเลยเสียงออกเต็มเลยออกเต็มในคุณภาพใน มาตรฐานที่มันสามารถทำได้มันคงไม่ได้ดีไปกว่านี้แล้วแหละแต่ถ้าคุณมีงบแค่200หรือ300ไม่เกิน400บาท คุ้ม โอเคครับผมแล้วกลับมาเจอกันใหม่เนาะกับรีวิว accessory รีวิวสินค้าต่างๆที่ซื้อเองเจ็บเองบ้างไม่เจ็บบ้างโชคดีบ้างอะไรบ้างกับลองให้รู้ by น้าปูวันนี้ mini amp กีตาร์จาก Joyo ตัวนี้290 บาทน้าปูว่าคุ้มว่ะ ซื้อไปเล่นได้ออกแคมป์ได้ไป camping กับเพื่อนๆได้ ซ้อมคนเดียวได้มี Over drive ในตัว จัดไปครับผมถ้าอยากซื้อก็ไปซื้อไปกดหาเอาเลยใน Lazada มีหลายร้านมากที่ขายอยู่นะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ